แม่สาว
พ่อสนนะครับเนาะ
ครับ
จัดแม่นางว่างามมาฝากพี่น้อง
ครับ
เครื่องดำ
เครื่องดำมาทั้งสอง
ครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับนะ
มันบ่แม่นได้ร้อยยี่สิบห้า
น่าจะร้อย
ตามเลย
ร้อยสามสิบเนาะครับเนาะเอาบวกลบครับ
งวดสิบเดือนหนึงได้นี่
งอยโพนอยู่มันก็เลยเบิ่งยากแหน่จักหน่อย เครื่องดำเปิดเท่าไหร่พ่อแม่นางน้อยเหรอ
มันมันคู่หนึ่ง
แพ็คคู่บ่พ่อ
ครับ
เอาเบิ่งตัวที่สอง
เรื่องตัวที่สอง
เอาใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับตัวนี้ แดงเข้ม แต่ว่าท้องติดด่างจักหน่อยเด้อพี่น้องตัวนี้ เครื่องดำบ่เนาะ เครื่องดำคือกันครับพี่น้องเงาหางใหญ่ ท้ายดีครับแม่นี่ก็ได้ เปิดไอ้เท่าไหร่พ่อแพ็คคู่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ครับ
ถือตัวละเศร้าหา
ครับ
ไอ้ต่อได้บ่พ่อ
ได้เล็กน้อย
ได้จักหน่อย
อ่า
บ่แยกบ่พ่อ
แยก
แยกกะมาคุยกันเบิ่งเนาะพ่อเนาะอยากได้เท่าไหร่
คันแยกกับตัวละเก้าห้า
แยกตัวละเศร้าหา
เออ
แพ็คคู่
คันแพ็คคู่ก็ลดลงมาในเล็กน้อย
ห้าหมื่นอาจจะลดได้หลายอยู่ เติบอยู่เพราะว่าสองตัวอาจจะได้ไปส่งหมองเดียว <laughs> บ่ได้เพิ่มค่าน้ำมันหลาย
แม่นนะ
ครับผม เอาเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
สองสามสี่หนึ่ง
สองสามสี่หนึ่งพ่อสนกุลคำนะพ่อเนาะ
วานอนวานอน
วานอนนิวาสเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับครับ
อ่ะฝากอ่านางน้อยพ่อสนไว้ครับพี่น้องแพ็คคู่ครับอยากยกอยากแยกก็มาคุยกับเพิ่นเบิงครับ